อืม
ไข่ ยัดไข่ ไม่ตน
หมูล้วนนะครับพี่น้องหมูล้วนเด้อครับเด้อ
มันจะเป็น
บ่เปรี้ยว ถ้าอยากกินบ่เปรี้ยว กินไส้กรอกหมู
ยาย
ต้มผัก
มันดีมีไหมหรอ
อืม ตำบักถั่วจ้าพี่น้อง อืม ปลาแดก
หอมปลาแดกห้อยๆ
อืม
ขาวตัวเล็กขาวแล้วตัวเล็กขาวแล้ว จุ๊บบ๊ะหน่อยจุ๊บหน่อย
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หิวข้าวค่ะพี่น้อง
มากินตำบักทั่วก็ไส้กรอกอีสานเด้อพี่น้องครับ
บ่ได้กินตำบักถั่วโดนจ้ะ
ตำไส้บักกอก
คิดอยากค่ะ
เนี่ยพี่น้องบักกอกบ้าเลย ตำไส้บักกอกแซ่บ
ข้าวเหนียวกับเหนียวอีหลี
ๆมามาพี่น้องมามา แซ่บๆน้องกันครับ
อยู่กินข้าวไหมครับ
อยู่กินข้าวไหมลูก
กินข้าวไหม เบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งเจือ
เนี่ย บ้าพี่น้อง
ขอยังไงจ้ะ
คุณนะ
นี่
แซ่บๆน้องกันครับ
หมูล้วนจ้ะพี่น้อง
เอาสมผักก่อนเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวป้าไปเอาสมผักแป๊บนึง
นั่งกับแม่ อืม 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 อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อันนี้ข้าว ข้าว เก่งจังเลย หนูอยากกินส้มผักอ่ะ ก็เลยไปเอาส้มผักแต่พี่น้อง อืม
สมผักครับพี่น้องไปเอามาบางอย่าง
หนูนั่งนี่นะอ่ะหนูนั่งนี่
ลืม เด้อพี่น้องครับนี่ ถุงนี้50 บาทนะครับ สมผักนี่แหละ พุ่นอ่ะจุโก้อยู่
คุณจะโกรธยัง
อยู่กินข้าวยังลูกกินไหม กินบ่วัน
อืม แบบกรอบไหม
ว่ามันมวนเนี่ยหำ ไม่เพิ่นเลย อารมณ์เพิ่นนะพี่น้อง
กรอบหมู อ้วนไม่มากิน
อร่อยเนาะ อะไรครับลูกเอาเนี่ย
ผัก ไปนะ
ชอบพี่น้อง
อืม
ไข่ ยับไข่ ไข่ ยับไข่อ่ะ
มันนี่คือลมดีแท้เนาะมันนี่
อืม
ยับไข่อ่ะ
นม
ยับไข่ โอ้ยยายเหรอ
อืม
ยายเหรอ
อืม
ยายยีมันเหรอ ไม่ตอนน้
หมูล้วนนะครับพี่น้องหมูล้วนเด้อครับเด้อ
ำมันจะเป็นน้ำ
บ่เปรี้ยว ถ้าอยากกินบ่เปรี้ยว กินไส้กรอกหมู
ยาย จะเป็นน้ำ เปิดเท้า
ต้มผัก
มันบีบีไหมหรอ
อืม
เสียงยินเสียงคนหน่อยเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่มีบีไหม
แพ็คหนึ่ง200 บาทด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
มี12หน่วย
บีไหม
โอเคครับ โอเคครับลูก
น้องเนี่ย
ผู้ใดอยากกินก็ทัก แชทมาเลยด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ครับ
เก่ง เสียงเพราะคุณลุมอยู่ ไปกินโดนแซ่บๆ ครับ ครับ ฉันไม่หิว
หิว ทั้งหิวทั้งแสบ
เดี๋ยวว่าทั้งหิวทั้งแสบ
ทั้งหิวทั้งแสบจ้ะพี่น้อง อืม
บางลายมือเหรอ
อืม หมูด่วนจ้ะ
ตักใส่มันก็ได้เนี่ย พี่น้อง แซ่บๆโลด มาพี่น้องมา กินไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมูกินซับไปมากของอรรถรส
Feel เปรี้ยวกับ feel ไม่เปรี้ยว
ตำบักถั่วไส้กรอก ส้มผักเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เข้ากันเด้อพี่น้องครับ สมัยแต่ก่อนกับพ่อแม่เราก็กินแบบนี้เนาะ
ตำแตงของเขาเนี่ย ส่วนมากไม่ยากจ้ะ กรอบมาก
สุดๆ
กินกับข้าวเหนียวอร่อย กินกับข้าวเจ้าก็อร่อย
มีไส้กรอกติดเฮือนด้วยกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
เวลาหิวก็ทอดกินเนาะ นี่ ผู้ใดมักกินติดมันแน่เบียร์แนะนำให้ทอดเด้อจ้ะ ผู้ใด บ่มักกินติดมันแนะนำให้อบ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง
สมผัก
ใส่ของมันทำเนี่ย โอ้แซ่บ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  เข้ากันครับ
อืม เมื่อบ่
หืม นั่ง
มัก
มันล่ะ
<laughs>
พอดีจริง
เพื่อจะกิน
เมื่อนะครับผมสองคนกินหลายก็เบียร์ สมพังกินหลายคนอยู่
มา
ผมมันกินหน่อยเนาะหอมบางอย่างหนึ่ง น้องเบียร์อัดขับคักหนึ่ง
ปาด อู้แซ่บอีหลี
ครับ มันบ่ปิดติบเขานี่อดใจบ่ได้เด้
มา เขาอยู่ว่าซั่น
อืม
บ่ไหวน้ำหนักขึ้นแรง
อืม จำปากเจ้าของ
อ๋อ100 กิโล
อืม อืม
หึ <coughs> หน้าอะไรทำไมอัน
พระจันทร์
ไม่ใช่ทำไมต้นคูณใบมันร่วงหมดอ่ะ
มันจะออกดอกเดียว
อืม
แล้วมันก็จะดอกออกดอกสงกรานต์
เออใช่มันจะเหลืองทั้งต้นใช่ไหม
อืม
พวงคามก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยเนาะ ตอน บ่ายๆอะ สีม่วง
ไม่ สีม่วงเสร็จไม่ใช่ตอนเช้าตอนบ่าย สีม่วงเสร็จ
มันร่วงบ่
เขาจะเอามาเปลี่ยนสีขาว สีขาวเสร็จก็จะร่วง
อ๋อ
เป็นแบบนี้
แซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ๋าคุณน่ะไส้กรอกอีสานจ้ะ
ตั้ง12ลูกนี่ครับนี่
แม่น
12ลูกอันนี้10ลูกใส่กรอกเนื้อ
เฮากินเล่นไงเฮาบ่ค่อยกินกับข้าว
แล้วโอ้ย
เฮาโยข้าว
ปลาใส่เขาว่าสันแล้วก็คอมันน้อยๆคอบักง่ายหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังผู้ใดอยากกินไส้กรอกอีสานสั่ง กับเบียร์ได้เด้อค่ะอยู่ที่เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะคะหรือว่าทักแชทข้อความหรือว่าจิ้มลิงก์ที่เบียร์ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ